เคยสงสัยกันไหมคะ เวลาดาวน์โหลดไฟล์จากเว็บไซต์แล้วไปอยู่ที่ไหน ทำไมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แล้วเราสามารถเลือกได้ไหมว่าจะให้ไฟล์ที่ดาวน์โหลดไปเก็บไว้ที่ไหน ใครไม่รู้เรื่องไหนกันบ้าง ยกมือขึ้นมาเลยนะคะ แต่ถ้ามาเจอกับแตงกวาแล้ว ไม่รู้ไม่ได้นะ ใครไม่รู้เรื่องไหนกันบ้าง ยกมือขึ้นมาได้เลยค่ะ แต่ถ้ามาเจอกับเราแล้ว ไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์ วันนี้นะคะแตงกวาจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเบราว์เซอร์ที่เป็นที่นิยมกันอย่าง Google Chrome ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ที่เราใช้งานในการดาวน์โหลดเป็นประจำ ด้านล่างจะมีจุด 3 จุด ให้เราเข้าไปตรงนี้นะคะ จากนั้นไปที่ Setting ค่ะ เราจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ให้คลิกไปที่ Advanced ค่ะ จากนั้นเราจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ดูที่ Location ค่ะ แล้วก็กด Change ตรงนี้นะคะ เราจะสามารถเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเปลี่ยนให้ไฟล์ดาวน์โหลดไปอยู่ตรงนั้นได้ค่ะ ตรงนี้นะคะแตงกวาจะเปลี่ยนจากโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเป็น Desktop ก็จะคลิกเลือก Desktop ค่ะ แล้วกดที่ Select Folder ค่ะ จะเห็นได้ว่า Location ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น Desktop เรียบร้อยแล้วค่ะ ในกรณีที่เรานะคะต้องการให้คอมพิวเตอร์ถามทุกครั้งว่าจะให้ไฟล์ดาวน์โหลดไปเก็บไว้ที่ไหน ก็สามารถเปิดแท็บนี้ได้เลยค่ะ Ask where to save each file before downloading นะคะ กดเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ จากแถบสีเทาจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าทันทีค่ะ จากนั้นเราจะไปลองดาวน์โหลดไฟล์ดูกันนะคะ เห็นไหมคะว่าระบบคอมพิวเตอร์ของเราถามเราว่าเราอยากจะเก็บไฟล์ไว้ที่ไหน ตรงนี้แตงกวาจะเลือกไปที่ Desktop จากนั้นกด Save ค่ะ อันนี้จะเป็นไฟล์ที่แตงกวาโหลดมานะคะ อยู่หน้า Desktop เรียบร้อยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้สถานที่เก็บไฟล์ดาวน์โหลดของเราเรียบร้อยแล้ว สะดวกมากๆเลย แล้วก็สามารถค้นหาได้ง่ายๆด้วยค่ะ วิธีง่ายๆแบบนี้ไม่รู้ไม่ได้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางอักษร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ต้องทำแบบไหนเราถึงจะไม่พลาดคลิปวิดีโอจากช่อง YouTube ที่เราชื่นชอบ มีคลิปวิดีโอที่อยากดูแต่ดูตอนนี้ไม่ได้ จะต้องทำยังไงดี อยากดูคลิปเดิมซ้ำๆโดยไม่ต้อง search หาใหม่ เราจะทำยังไงกันดีนะ ใครไม่รู้เรื่องไหนกันบ้าง ยกมือขึ้นมาเลยนะคะ แต่ถ้ามาเจอกับแตงกวาแล้ว ไม่รู้ไม่ได้นะ